อ้าวนะครับสุภาพสตรีเราหลายนะครับ พร้อมที่จะสู้ครับ <laughs> พร้อมที่จะ บวกกันแล้วนะครับ ผู้เข้าแข่งขันก็มีเป็นหนึ่งนะครับ เป็นหนึ่งเซเด็กและฮันเตอร์นะครับ มาดูกันว่าใครจะชนะนะครับ นั่นแหละมา ซูโม่นะครับ ซูโม่ ครับ คุณต้องเข้าแต่ทีละคนนะครับนี่เล่นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้านะครับ ก่อนที่จะเข้านะครับ นี่วิธีการต้องหมุนเลี้ยวๆอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ เล่นตัวอย่างนี้แกล้งพลาดเฉยๆครับนี่เอาจริงแล้วรอบนี้ เป็นซูโม่ที่ผิวขาวนะครับ <laughs> เป็นไรฮะ นี่ครับปุ๊บ เดี๋ยวนะครับปุ๊บนี่เลี้ยว โค้งอย่างนี้ครับ มาดูก็ว่าใครจะใช้ได้ดีที่สุดนะปึ้มเรียบร้อยนี่ชนะแล้วครับ โอเค เราออกกันเลย มาดูกันครับผู้เข้าแข่งขันคนแรกก็คือ ฮันเตอร์ ฮันเตอร์คนแรกเลยฮันเตอร์คนแรก <laughs> ฮันเตอร์คนแรกครับ มาดูกันว่าใครจะชนะนะครับมา ฮันเตอร์เข้าไปแล้วครับ มาดูว่าฮันเตอร์จะแพ้นะครับไหม มารอบแรกฮันเตอร์จะแพ้ไหมเนี่ยโอ้โหตัวนี้ครับฮันเตอร์ครับกำลัง ผลักนะครับ ผลัก แล้วก็ใช้สูตรโค้งเหมือนผมนะครับ โอ้นั่นนี้โอ้โหเขาแพ้ครับเขาแพ้หนึ่งแล้วครับเขาก็ไม่ยอมแพ้ครับเขาอันนี้ครับ หรือสามารถหยุดก่อน ก่อนที่จะไปฮันเตอร์มีอะไรบอกไหม ก็นี่น้องนี่ โอเค นะครับขอก็สอนตัวแล้วครับ ยังไงต่อ ฮันเตอร์ปุ๊บ ฮันเตอร์จริงครับรอบนี้ ฮันเตอร์จริงแล้วครับแต่ว่า จะแพ้ไม่ได้เอ้ย เออไม่แพ้ครับ ชนะเรียบร้อยรอบแรก โอ้โหอย่างโหดเลยครับ เดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวนะมาดูกันว่ารอบที่สองฮันเตอร์จะแพ้ไหมนะครับ เออปะ รอกันจำเคย <laughs> โอเคดูกันว่าฮันเตอร์จะชนะไหมครับฮันเตอร์กำลังใช้จิตวิญญาณนะครับ ฮันเตอร์กินน้ำหนักครับ จะบอกว่าน้ำหนัก <laughs> ฮันเตอร์200 กิโล <laughs> ว่าซูโม่ก็ต้องน้ำหนักเยอะอยู่แล้วนะครับซูโม่ เราไปกินกันเยอะๆเนี่ยเป็นหนึ่งน้ำหนักน้อยมาแล้วเพราะว่าน้ำหนัก100 กิโลนะครับ <laughs> ส่วนจะได้น้ำหนัก127ฮันเตอร์น้ำหนักเยอะสุด แต่ <laughs> ฮันเตอร์ก็ชนะได้โอเค รอบชิงนะครับมาดูกันว่าฮันเตอร์จะชนะไหมก่อนเดินไปถึงรอบชิงครับเราจะมาสัมภาษณ์ฮันเตอร์ก่อนนะครับ ฮันเตอร์เป็นไงบ้างเนี่ยก็ในมันมีเนี่ย ก็มันมีเนี่ย ไม่ยาก โอเคอ่ะรอบสุดท้าย อ่ะเขาแพ้แล้วหนึ่งนะครับว้าว แล้วเขาเริ่มเหนื่อยครับเขาเริ่มเหนื่อยเดินโซเซแล้วครับเดินโซเซ ว้ย เรียบร้อยรอบชิงฮันเตอร์แพ้นั่นเองโอเคเอามาดูคนต่อไปกันดีกว่านะครับ เตอ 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 คนต่อไปก็คือ เป็นหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งนะครับ เป็นหนึ่งแข่งซูโม่เป็นหนึ่งเป็นไงก่อนที่จะแข่งซูโม่ ก็ จะต้องชนะให้ได้ ต้องชนะได้ ต้องชนะให้ได้ ต้องชนะให้ได้ โอเค มาดูกันว่า เดี๋ยวถามเนี่ย เป็นหนึ่งเริ่มใช้สูตรโค้งแล้วเป็นหนึ่งนะครับ เป็นหนึ่งเริ่มใช้สูตรโค้งแล้วเอื้อ ได้หนึ่งแล้วครับได้หนึ่งแล้วโอเค ใช้สูตรโค้งเลี้ยวปุ๊บปุ๊บเลี้ยวเข้ากรง เลี้ยวเข้ากรงแล้ว หนึ่งใช้สูตรเข้ากรงแล้วเป็นหนึ่งใช้สูตรเข้ากรงแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างมันแล้วรอบนี้ โอ้เรียกกันอย่างมันเลย ไม่ยอมแพ้กันง่ายๆเลยครับโอ้โหเอื้อเป็นหนึ่งชนะเรียบร้อยแสดงว่าน้ำหนักเบากว่าก็เลยชนะนั่นเองปึ๊บ มาดูกันว่าน้ำหนักจะส่งผลนะครับโอเคแต่นี้เป็นหนึ่งยังไม่เหนื่อยนะครับ มา พร้อมรอบต่อไป เริ่ม นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหตัวนี้ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ เออ เออได้แหละโอ้โหเป็นหนึ่งโหดมากเลยครับ น้ำหนักได้ส่งผลนะครับดูดิเป็นหนึ่งโหดมาก น้ำหนักได้จะส่งผลนะครับ โอ้โหเรียบร้อยโหดมากเป็นหนึ่งโหดมาก เฮ้รอบชิงชนะครับถามเป็นหนึ่งก่อนแล้วว่า รู้สึกไงบ้าง ก่อน ก็เหนื่อยนิดๆแหละ จบคลิปนี้โดนด้วยไอ้ผาเนี่ยดิ <laughs> เอ๊ะรอบชิงแล้ว รอบชิงแล้วครับ รอบชิงแล้ว อ้าวโอเคเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งเอาจริงแล้วอ่ะ เป็นหนึ่งไม่ยอมแพ้ง่ายๆแล้วเอื้อ หนึ่งเหนื่อยนิดๆนะครับแล้วก็ผลักเรียบร้อยชนะได้ เป็นหนึ่งได้ถ้วยรางวัลไปครองส่วนสแน็คนะครับสแน็คนะครับไปชิงนะครับต้องรอนะครับอีก1 ปีนะครับ <laughs> ไม่ใช่ละ ขอแข่งเท่าไหร่ก็ได้โอเคต่อไปครับตาสแน็คว่างครับ <laughs> ตาสแน็คก็คือไปแย่งชิงกับเป็นหนึ่งนะครับ จะต้องไปแย่งชิงกับเป็นหนึ่งต้องถามสแน็คกันเลยครับจะได้รู้สึกยังไงบ้าง <laughs> แค่นั้นนะครับ รู้สึกอย่างเงี้ยครับ แป๊บนึงนะครับก็รู้สึกอย่างเงี้ย ก็รู้สึก ไอ้แผลมันจะชนะได้เหรออ่ะ เป็นหนึ่งไม่ใช่สแน็คนะครับพูดอย่างเงี้ยโอเคไป จะชนะหรือเปล่าโอเค อ่ะเริ่มแรกเลยอู้ โอ้ยขันเชียบ มาสแน็คจะชนะไหมเนี่ยสแน็คเริ่มใช้สูตรหลบแล้วครับ ไม่คิดจะใช้สูตรเป็นหนึ่งบ้างอะ นั่นไงมันใช้อะ เสร็จแล้วมันได้ยินเหรอ <laughs> เยอะไง เอ้ย เอาว่ะเอาว่ะอย่างตึงอะศึกเนี่ยคู่นี้ตึงจัด เรียบร้อย ชนะและหนึ่งรอบปู เย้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  โอเคเรียบร้อยเรียบร้อย อ้าวครับรอบสุดท้าย เออ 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 โอ้โหสเน็คโหดครับสเน็คโหดครับ ไม่ยอมแพ้ครับ ไม่ยอมแพ้อะไรเลยครับ ไม่ยอมแพ้อะไรทั้งสิ้นครับ โอ้โห ไม่ยอมตกง่ายๆด้วยครับ ไม่ยอมตกง่ายๆ ชนะได้ เดี๋ยวเราก็จะมีอะไรที่ให้มาท้าทายสักหน่อยนะครับ ผมเรียกว่าไม่ชนะ <laughs> เดี๋ยวไปแล้ว มารอบสุดท้าย ของจริงของแท้ ไม่ลืมสัมภาษณ์เลยครับ <laughs> รู้สึกไงบ้าง ก็มันจะชนะได้นี่แน่ แค่ <laughs> นั้นแหละพูดอย่างเงี้ย เออชนะได้ ที่จริงผมพาคนเดียวแหละ <laughs> นี่แบบไม่มีอะไรทำ ก็เลยทำ challenge อย่างนี้ไปเลย <laughs> challenge ซูโม่เพื่อนสู้กับซูโม่ เพื่อนสู้กับซูโม่ทั้งหลายที่เข้ามาช่วงนะครับ อันนี้คือ เพื่อนเหมือนครับ เพื่อนเหมือนกันแหละไอซูโม่อันนี้ตัวอย่างนะซูโม่สีส้มก็เป็น ใครวะ <laughs> เป็นพีนะเป็นพี <laughs> ซูโม่สีส้มเป็นพีนะครับ สีแดงนะครับ <laughs> สีแดงก็คือเป็นตัวที่เขา ที่เพื่อนจะยืมนะครับ เย้ ชนะสเน็กก็ชนะนะครับ สรุปก็คือคนที่ได้ถ้วยรางวัลนะครับ ก็คือ เป็นหนึ่งและสเน็กนั่นเองตบมือ นะครับ โอเคทุกคนนะครับ สำหรับสตรีมไลน์ก็ขอ กลับที่นี้ไปที่นี้ก่อนนะครับ บาย ไว้เจอกันใหม่ครับการแสดงวิธีใหม่ ลืมบอกไว้ว่าเสียเป็นหนึ่งตอนที่เฉยชั่วโมงชนะได้ถ้วยรางวัลไปเป็นหนึ่งพูดอย่างนี้ครับ ฟังให้ดีๆนะครับ
จบ
เป็นหนึ่งพูดจบนะครับโอเคแค่นี้แหละมาโอเค ก็ กลับมาไปที่นี้ครับไป <laughs> ปีของจริงแล้ว